สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะฮะกับ NBT Central Talk ครับ ทางช่อง 11 NBT ภาคกลาง และรับชมเราสดๆผ่านทาง Live NBT ภาคกลางนะครับ แล้วก็สำนักประชาสัมพันธ์เขต7แล้วก็ NBT จันทบุรีครับ
ครับสัปดาห์นี้แน่นอนฮอตที่สุดนะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน นะครับ
เรื่องเงินเงินทองทอง
โอ้โหนี่เรื่องสำคัญ
ยังคงคอนเซปต์เอาไว้
เรื่องใหญ่เลยนะครับล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติในการเติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับให้กับผู้ถือบัตรประมาณ14ล้านคนทั่วประเทศนะครับเติมเงินพิเศษ3เดือนนะครับ
3 เดือน
เดือนละ500บาทนะครับก็คือตุลาคม500พฤศจิกายน500และธันวาคม500นะครับ
ได้เดือนละ500หรือว่ารวดเดียวเลย
ได้เดือนละ500นะครับก็คือในเดือนตุลาคมเนี่ย
อ๋อทยอยให้อืม
บัตรคนจนเนี่ยท่านยังคงใช้สิทธิ์ได้5รายการนะครับซึ่งเงินที่เติม500บาทเนี่ยจะไปเพิ่มในรายการของการซื้อสินค้า
เอาไล่มา ครับ ที่เอาไปรูดซื้อใช่ไหม
นะครับ ใช่นะครับกับร้านธงฟ้าหรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืม อืม
ใช้ในการรูดซื้อสินค้าคือจากเดิมปกติเนี่ยท่านใช้ได้เดือนละ200และ300บาทตามเกณฑ์รายได้แต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้ก็จะได้บวกไปอีก500 ก็เป็น
ครับ ครับ โอ้โห กับ 800
700และ 800ตามเกณฑ์รายได้นะครับแล้วก็บางคนสอบถามมาเหมือนกันว่า
อืม
เงินที่เพิ่มขึ้นมา500เนี่ย ใช้ได้วันที่1ตุลาเลยหรือเปล่า
อืมได้ไหม
นะครับ คือข่าวล่าสุดที่ผมเช็คมานะ
ครับ
คือ1ตุลาคมเนี่ยก็ยังคงใช้ได้วงเงินเดิม200ถึง300บาทแต่ว่าวงเงิน500บาทที่เติมเข้าไปเนี่ยต้องคือเขาใช้เงินกู้ไง
อืม ครับ
อาจจะช้านิดนึง
อ๋อเขาต้องผ่านระบบผ่านอะไรใช่ไหม
ระบบนิดนึงนะครับกว่าจะโอนเข้าไปเนี่ยก็น่าจะนะครับภายในวันที่15ตุลาคมนี้
อืม อุ้ยก็ยังดี200-300หมดไปแล้ว500มาต่ออีก
คือตอนนี้ข่าวมันหลายแหล่งบางที่บอกว่าวันที่8ตุลาคม
เออ <laughs> อ่าอ่าอ่า
ได้ 500บางแหล่งบอกว่า15ตุลาคมแต่ว่า
อืม
สรุปรวมแล้วเนี่ยภายใน15ตุลาคม เงิน500ที่เติมพิเศษเนี่ยเข้าบัตรท่านแน่นอน
หมายถึงในระยะแรก
ในระยะแรกนะอันนี้คือตุลานะแต่ถ้าเกิด1พฤศจิกา 1ธันวานั้นเข้าเต็มๆตั้งแต่วันที่1เลยคือ 700และ800บาท
ในระยะแรกนะ อ่า ครับ อืม เข้าพร้อมสิทธิ์ประจำเลย
ใช่นะครับแล้วท่านก็ต้องใช้คือเงินเนี่ยเขาไม่ได้มีการทบเพิ่มนะสมมุติตุลาเนี่ยท่านได้700หรือว่า800เนี่ย
อืม ครับ
ท่านใช้ไม่หมดนะครับก็ถือว่าตัดรอบไปนะพอพฤศจิกาก็700ถึง800ใหม่เพราะฉะนั้นวางแผนใช้ให้ดีใช้ให้หมดให้เต็มวงเงินก็จะได้ประโยชน์สูงสุด
อืม อืม ครับ คุณต้นบอกทางท่านผู้ชมหน่อย ตุลานี้สิทธิ์ที่ยังคงอยู่ในบัตรอ่ะมันมีอะไรบ้าง
นะครับ คือตุลาคมนี้เนี่ยเราใช้ได้ทั้งหมด5รายการ 5สิทธิ์
อืม ครับ อืม
สิทธิ์ที่1นะครับก็คือนี่แหละนะครับวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับคนละ700ถึง800บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับสิทธิ์ที่2นะครับก็คือวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ
ครับ อืม
รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้า
แสดงว่ายังเหมือนเดิม
รถใต้ดินบขส.
อืม
คนละ500บาท
อืม
ยังใช้ได้อยู่
ครับ
สิทธิ์ที่3ก็คือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม
อ
45 บาทแต่ว่า3เดือนใช้ได้ครั้งหนึ่ง
ืม อือฮึ
ยังคงใช้ได้อยู่
ครับ
และสิทธิ์ที่4นะครับก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ในกรณีที่ใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
อือฮึ
ก็จะได้เงินช่วยเหลือเดือนละ230บาท
อือฮึ
และสิทธิ์ที่5 ก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปานะครับก็เหมือนกันใช้ไม่เกินเกณฑ์
อืม สุดท้าย อือฮึ
ก็จะได้เงินช่วยเหลือ100บาทนะครับคือค่าไฟกับค่าน้ำนะครับท่านต้องไปแจ้งกับการไฟฟ้าหรือว่าการประปาก่อนนะครับถ้าท่านไม่เคยใช้สิทธิ์นี้มาก่อน
นะ อือฮึ ครับ
ถ้าใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่อง
อือฮึ
ถ้าไม่เคยใช้เนี่ยท่านต้องไปแจ้งที่ไฟฟ้าและประปาในพื้นที่บ้านของท่านว่าท่านคุณอ๊อฟมีบัตรคนจน
ครับ อือฮึ
ผมอยากจะใช้สิทธิ์เงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ1ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์
อืม ครับ
พอสิ้นเดือนปั๊บบิลค่าน้ำค่าไฟมาคุณอ๊อฟก็จ่ายไปเองก่อนตามปกติพอจ่ายไปปั๊บเนี่ยทางไฟฟ้ากับประปาเนี่ยเขาก็จะนำข้อมูลการใช้น้ำใช้ไฟของคุณอ๊อฟอย่างสมมติในเดือนตุลาคมว่าคุณอ๊อฟใช้เกินเกณฑ์หรือเปล่า
อือฮึ ครับ อือฮึ
ถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์นะครับ เดือนหน้านะครับวันที่18เขาก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้ามาในบัตรคนจนให้กับคุณอ๊อฟ
ก็คือเงินที่เราจ่ายไปก่อน
ใช่
ใช่ไหมจ่ายไปก่อนดูปุ๊บไม่เกินเกณฑ์โอนกลับมาให้เรา
โอนกลับมาแล้วก็เงินที่โอนกลับมาวันที่18ของเดือนต่อไปนั่นแหละคุณอ๊อฟไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้
อืม
อันนี้เป็นส่วนของเงินค่าน้ำค่าไฟแต่ถ้าคุณออฟใช้เกินเกณฑ์
ก็จ่ายเอง
จ่ายเองทั้งหมดเลย
<laughs> ใช่
ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นสิทธิ
อ่า อืม
ที่ยังใช้ได้อยู่5รายการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคม63นี้ครับ
ครับ ย้ำให้อีกทีนะครับว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันจะมี2ส่วนก็คือส่วนที่ใช้เป็นเงินสดได้
ครับ
นะฮะก็กับใช้ตามสิทธิ์ก็คือไปรูดซื้อของส่วนไอ้เจ้าพวกค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้แหละก
ใช่ ครับ
็อย่างที่คุณต้นบอกคือจ่ายไปก่อนถ้าคุณใช้ไม่เกินเกณฑ์เดี๋ยวเขาโอนกลับมาให้แล้วก็เอาเงินสดออกมาใช้ได้
ใช่นะครับ ครับ
นะอ้าวนอกจากเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการที่อันนี้แหม ถือว่าผู้ที่ถือบัตรอยู่นี่พลาดนะฮะ
ครับใช่
งดนะฮะก็คือแต่คนอื่นก็บ้าง
คือแบ่งให้คนอื่นเขาบ้าง <laughs> นะครับ
<laughs> คือโครงการคนละครึ่ง
ครับนี่ก็เป็นหนึ่งในมาตรการเยียวยาล่าสุดนะครับคือการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนั้นได้สิทธิ์ไปประมาณ14ล้านคน
นะ ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่งก็คือโครงการคนละครึ่งอันนี้เฉพาะคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ครับ
อย่างเราเนี่ยไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรามีสิทธิ์สมัครใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้นะครับซึ่งก็ต้องมีสัญชาติไทย
ครับ
อายุ18ปีขึ้นไป
อือฮึ
ไม่ได้เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็
ครับ
คือมีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับก็เริ่มลงทะเบียนคือมันจะมี2ส่วน
ครับ
ในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการตอนนี้เปิดลงทะเบียนแล้ว
อือฮึ เริ่มแล้วราคาเริ่มแล้ว
ตั้งแต่1 ตุลาคมเป็นต้นมาส่วนในส่วนของประชาชนที่จะเป็นผู้ซื้อผู้ใช้สิทธิ์ในการได้รับเงินช่วยเหลือคนละครึ่งอันนั้นเริ่มลงทะเบียน16ตุลาคมนี้
ครับ อือฮึ ครับ
6 โมงเช้าเป็นต้นไปเจอกันที่เว็บไซต์นะครับ www.konlakrueng.com
พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะ
ใช่
พิมพ์ภาษาไทยไปเลย
คือคล้ายๆกับชิมช็อปใช้
<laughs> อ่าใช่
ท่านลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกหลานให้เพื่อนลงได้แต่ว่าต้องมีบัตรประชาชนแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ยืนยันตัวตนของท่าน
ครับ ถูกต้อง อืม
อันนี้ชัดเจน
เห็นว่าได้อยู่ประมาณน่าจะ10 ล้านคนนะ
ครับเขาจะรับ
โดย
10 ล้านคนคือถ้าใครสมัครเต็ม10ล้านคนปั๊บ
ประมาณ
หยุดก่อน
หยุดก่อน
แล้วเดี๋ยวรอว่า10ล้านคนใช้สิทธิ์
ครบไหม
ครบไหมถ้าเหลือก็เดี๋ยวค่อยเปิดเพิ่มชุด2ก็ว่ากันไป
ใช่ เพราะว่า ในวิธีการใช้เจ้าเงิน 3,000 บาทเนี่ยมันจะคล้ายๆกันก็คือเมื่อคุณได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
หมายถึงว่าพอคุณกรอกเข้าไปได้รับ SMS กลับมาเนี่ยคุณต้องใช้ในเดือนแรกเนี่ยสมมุติ
ครับ 14วันแรก
14 วันแรกต้องใช้ให้หมดถ้า
ต้องเริ่มใช้
ใช่ถ้าใช้ไม่หมดเงินมันจะโอนกลับเข้ามาที่กอง
คือไม่ต้องใช้หมดแต่ว่าภายใน14วันละต้องเริ่มใช้1ครั้ง
ต้นทาง เออ ใช่
นะครับแล้วท่านได้สิทธิ์คนละครึ่งคือได้เงินช่วยเหลือสูงสุดคนละ
ใช่
3,000 บาท
อืม
คือสมมติคุณอ๊อฟลงทะเบียนวันที่16เสร็จเรียบร้อยปั๊บมี
ครับ
SMS ตอบรับว่าคุณอ๊อฟลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
อืม
คุณอ๊อฟก็ไปโหลดแอปเป๋าตัง
อืม
เหมือนชิมช็อปใช้เลยไปโหลดแอปเป๋าตังมาทีนี้เวลาคุณอ๊อฟจะใช้สิทธิ์เนี่ยคุณอ๊อฟก็ต้องโอนเงินจากบัญชีของคุณอ๊อฟหรือว่าให้ภรรยาโอนให้ก็ได้
ใช่ ครับ <laughs> อ่า
เข้าไปในแอปเป๋าตังของคุณอ๊อฟ สมมติโอนเข้าไป 1,000 บาท
อือฮึ
ในแอปเป๋าตังคุณออฟมีเงิน 1,000 บาทเวลาไปซื้อของซึ่งการใช้สิทธิ์นะครับก็จะเริ่มใช้ก็คือ23ตุลาคม
ครับ
ถึง31ธันวาคม63 พอไปใช้สิทธิ์สมมติคุณออฟซื้อของ200บาท
ครับ อือฮึ
คุณออฟบอกว่าผมใช้สิทธิ์คนละครึ่งเปิดแอปเป๋าตังไปสแกนกับแอปถุงเงิน
อือฮึ
ของร้านค้าที่เขาร่วม
ใช่
โครงการ
ครับ
200 บาทเขาจะหักเงินคุณออฟแค่100บาท
อืม
อีก100บาท
เขาก็มาเก็บจากรัฐอืม
รัฐบาลออกให้ประมาณนี้ซึ่งในแต่ละวันคุณออฟจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้วันหนึ่งเนี่ย150 บาท
อืม
คือซื้อของ300 จ่ายเอง150รัฐบาลช่วยออก
ครับ 150
150แล้วเงินสะสมที่คุณออฟใช้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยสะสมไปหลงจ้องแล้วจะได้เงิน
อืม
<laughs> ช่วยเหลือสูงสุด
3,000 บาท
3,000 บาทคือถ้าสมมติคุณออฟใช้วันละ150ทุกวันเลยต่อเนื่องเลย
อืม อือฮึ
20 วัน ก็ได้ 3,000 บาทแต่ถ้าสมมติคุณออฟจะใช้วันหนึ่ง30
ใช่ 3,000 บาท
บาท50 บาทได้หมดแต่ก็คือจะไปสุดสิ้นสุดยอดที่เงินช่วยเหลือ 3,000 บาท
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าใช้เต็มวงเงินคือ
ครับ
คุณซื้อของ 6,000 คุณจ่ายเองแค่
3,000 บาท
3,000 รัฐบาลออก 3,000 ซึ่งมีเวลาใช้สิทธิ์ก่อนวันที่31ธันวาคม63นี้
ใช่ส่
เป็นวันสุดท้ายนะ31ธันวา
วนร้านค้าที่คุณจะไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆจะไปใช้กันได้เนี่ยก็จะเป็นร้านค้าพวกร้านค้าปลีกนะคะรายย่อย
เขาเน้นเลยเน้นเลย
นะครับพวกสะดวกซื้อที่เป็นแบบแฟรนไชส์อะไรไม่ได้นะ
ไม่ถ้าเป็นสะดวกซื้อแบบเปิดเอง
อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
ได้แต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นนิติบุคคลอันนี้ไม่ได้
อืม ไม่ได้
ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครร้านค้าอยู่อย่างสมมติคุณออฟเปิดขายหมูปิ้งอยากจะสมัครเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้
ครับ อือฮึ อ่า ก็ได้เลย
ก็สมัครได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com
คนละครึ่ง .com
เริ่มแล้วหรือว่าถ้าไม่สะดวกไปที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้
ให้เขาทำให้
หรือว่าถ้าคุณออฟแถวบ้านมีเพื่อนหลายของขายของหลายคนไม่สะดวกไปแจ้งทางธนาคารหรือว่าไปแจ้งในเทศบาลอบตเดี๋ยวเขามาลงทะเบียนให้ถึงที่เลย
อืม เดี๋ยวเข้ามาเลย อ่า ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำเลยนะว่าบรรดาร้านค้าที่คุณเป็นผู้ค้ารายย่อยอ่ะ
ครับ
ร้านขายหมูปิ้งตอนเช้า <laughs> ร้านน้ำเต้าหู้อะไรพวกนี้ลงไปเถอะ
ครับใช่
ลงได้นะครับไม่มันไม่ได้เสียหายนะครับแล้วเพราะว่าความตั้งใจของรัฐบาลในการที่
ครับ
กระจายเม็ดเงินตรงนี้มาเนี่ยมันเป็นการที่จะขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจในระบบในแบบท่านๆเนี่ย นี่แหละให้มีการหมุนเวียน
แล้ว ข้อดีคือตรงนี้คือพอท่านเข้าร่วมโครงการเนี่ยท่านก็จะขายของได้มากขึ้นเพราะคนก็อยากมาซื้อของลดราคา
อืม ใช่ ใช่
1 2ท่านก็จะมีระบบบัญชีรายรับรายจ่ายซึ่งธนาคารกรุงไทยเขาเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้
อืม ครับ
เวลาท่านจะไปกู้เงินจะไปขอสินเชื่อเนี่ย
เออ ใช่
ไอเนี่ยมันง่ายเลยเพราะเขารู้ว่าเรามีร้านค้ามีตัวตนอยู่จริง
ใช่ครับใช่ อืม
มีรายรับรายจ่ายจริง ท่านไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีนะผมบอกเลยเพราะว่าภาษีเนี่ย ถ้าจะเสียนะ
ไม่เกี่ยวนะ
คือปีนึงนะคุณต้องมีรายได้เนี่ย
อืม
หลายแสนบาทมาก
แต่เท่าที่ฟังดูนะไปฟังจากทาง เว็บของทำเนียบรัฐบาล
ครับ
เขาฟันธงมาแล้วบอกว่าไอ้ก้อนเนี้ยร้านค้าไม่ต้องห่วงไม่เอาไปคิดภาษี
ใช่เขาเข้าใจว่าเป็นการช่วยเหลือเยียวยาซึ่งกันและกันขณะเดียวกันสมมติท่านมีรายได้อื่นถ้าจะต้องเสียจริงๆคือปีหนึ่งอ่ะท่านต้องมีรายได้เนี่ยหลายแสนบาทแล้วก็จะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นค่าดูแลพ่อแม่ดูแลบุตรอีกคือ
ไม่เกี่ยวกัน อืม ใช่ใช่ครับ อ่า ใช่ อ่า
กว่าจะเสียภาษีเนี่ยท่านต้องมีรายได้เยอะมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีเนาะแต่ว่าข้อดีคือมีการขายของได้ดีขึ้นแล้วก็มีข้อมูลรายรับรายจ่ายเวลาไปกู้เงินเนี่ยง่ายขึ้นเลย
ถูก ครับ อืม ใช่ คือหมายว่าจะพัฒนาต่อยอดธุรกิจของเราเนี่ยในการที่จะไปลงทุนเพิ่มอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้น
ครับ ใช่นะครับอันนี้สำคัญนะครับเป็นระบบ
อืม
e-payment นะครับซึ่ง
อ่า
เป็นระบบใหม่ที่เราต้องพัฒนาไปตามกระแสของสังคมโลกครับ
อ้าวถัดไปครับมาในเรื่องของ ความพร้อมทางกกตนี่ออกมายืนหยัดยืนบอกแล้วว่าเฮ้ยนักการเมืองท้องถิ่นทั้งหลายนะครับพี่น้องประชาชน
ครับ เตรียมตัว
ผู้ที่รักประชาธิปไตยทั้งหลายนะครับเตรียมตัวเลือกตั้งได้
ครับ
ท้องถิ่น
ครับก็ล่าสุดเนี่ยทางกกต.เขาหารือร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศ
ครับ อือฮึ
เลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก็หมายถึงเทศบาล
ครับ
อบต.
อบจได้ป่ะ
อบจ.ด้วย
อ่า
กรุงเทพมหานครเมืองพัทยา
อืม ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าท้องถิ่นทั้งหมดนะครับก็เตรียม
ครับ
ความพร้อมเตรียมรายละเอียดข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า
อืม แสดงว่าสัปดาห์หน้าเราก็จะรู้แล้วว่า คนที่อายุ18ปีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง
ใช่ มันจะมีไทม์ไลน์บอกมาแล้วนะครับน่าจะวันอังคารหน้านะครับก็จะให้ครม.เคาะคือ6ตุลาคม
อ่าอ่าอ่า อืม ครับ
พอครม.เคาะปั๊บทีนี้กกต.ก็ไปดำเนินการเลยคือตอนนี้เขามีการแบ่งเขตเลือกตั้งมีการคัดเลือกจำนวนประชากรไว้น่าจะเกือบครบสมบูรณ์แล้วนะครับรอแค่ครม.ฟันธงตามระเบียบของกฎหมาย
อืม อืม คือ รอประกาศ
ใช่อย่างชัดเจนพอประกาศปั๊บกกต.ก็ไปเดินหน้าเลยนะครับนี่ท่านบิ๊กป๊อกนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันว่าพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วรอขั้นตอนตามกฎหมาย
อืม ครับ ผมไม่พงครับ แสดงว่า ถ้ามีการประกาศมาปุ๊บคนที่ปฏิบัติหน้าที่ณปัจจุบันได้ที่ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เนี่ย
ครับ
คุณก็ต้องหยุดเลย หยุดจากการปฏิบัติหน้าที่ก่อนหรือไง
ไม่ใช่หยุดนะก็คือเขาเรียกว่ารักษาการไปต่อได้
รักษาการไปก่อนอ๋อ
จนถึงการ
จนมีการเลือกตั้งเสร็จสิ้น
เลือกตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็
อ่า
คือมันมีหลายกระแส
อือฮึ
บางคนเขาบอกว่าถ้าสมมติเป็นไปตามแผนเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะปลายปีนี้เลยได้เลือกตั้งท้องถิ่นเลย
อืม
นะครับซึ่ง บางคนก็บอกว่าจะเลือกอบจ.ก่อน แล้วต้นปีไปเลือก เทศบาลอบต.
อ๋อ
แล้วก็ประมาณขยับไปหน่อยค่อยไปเลือกผู้ว่ากรุงเทพกับเมืองพัทยาบางกระแสก็บอกว่า
อ๋อ
เลือกเทศบาลอบต.ก่อน
อ่าอ่า
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวรอครม.อังคารหน้า
สัปดาห์หน้า
ทีนี้จะชัดเจนแล้วว่าเลือกอันไหนก่อนกันแน่แต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีระยะห่างกันประมาณ60วัน
อ่า อ
นะครับเพื่อการบืริหารจัดการในเรื่องของการเลือกตั้ง
ม ผมว่ามันเยอะนะ
เยอะ
ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
โอ้โหมันก็พอๆกับเลือกสสนะ
คือมันหลายอย่างอะอย่างสมมติเราเป็นคนต่างจังหวัดน่ะ
เออ ครับ
คุณก็เลือกอบจ.ก็คือครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
เลือกเทศบาลหรือว่าเลือกอบต.ก็อีกครั้งหนึ่งต่างหากกันนะประมาณนี้ก็ต้องไปเลือก2ครั้ง
อือฮึ อืม เสียดายให้เขารวบทีเดียวได้ไหม
อะไรนะ
จะได้เดินทางกลับบ้านทีเดียว
คือมันมีบางประเทศนะผมเคยดู
<laughs> ครับ
ข่าวบางประเทศอ่ะคือนานๆเขาเลือกตั้งครั้งหนึ่งน่ะเวลาเขาเลือกหนึ่งอ่ะคือมีหลายบัตรเลยสสสว ท้องถิ่นคือประชาชนก็ต้องตั้งสมาธิพอสมควร
ครบ ใบไหนเป็นใบไหนวะ
ใช่ในการเลือกตั้งไว้จะอันไหนจะกาเบอร์ไหนอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวนะจริงๆตามต่างจังหวัดตอนนี้เราก็เห็น
<laughs> เออ อืม เริ่มละ
ขึ้นป้ายกันแล้วเพียงแต่ยังไม่ขึ้นเบอร์
อืม
แล้วก็เริ่มไปออกงานตามงานบุญต่างๆเนี่ยก็เห็นมีคณะผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน
ครับ อ่า
มีการใส่ทรงใส่เสื้ออะไรเตรียมแล้วนะ
อ่า ครับยังไงก็
ประมาณนี้ก็คึกคัก
เชิญนะครับเตรียมตัวกันสำหรับผู้ที่รักประชาธิปไตยนะครับก็ได้ใช้สิทธิ์กันนะครับให้สมความตั้งใจ
นะ ครับ ครับ ครับ
อ้าวถัดไปครับในเรื่องของการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมในเรื่องของสมาร์ทพาร์ค
โอ้อันนี้ที่ห้วยโป่งใช่ไหม
ห้วยโป่ง
ล่าสุดครม.
ครับ
ก็เห็นชอบการลงทุนนะครับพัฒนานิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คนะครับที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับพื้นที่ประมาณ 1,300 ไร่
ครับ
มูลค่าเนี่ย 2,300 ล้านเลยใช่ไหมคุณอ๊อฟ
ใช่ครับตรงนี้ครับเขาแบ่งการลงทุนเป็นลักษณะใหญ่ๆอยู่4ลักษณะด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของพื้นที่อุตสาหกรรมพื้นที่พาณิชยกรรมพื้นที่สาธารณูปโภคแล้วก็พื้นที่สีเขียวซึ่งพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันจะเป็นแนวกันชนนะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยคือเขามองเผื่อไว้เลยนะฮะในประเด็นนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีการมุ่งเน้นในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายก็จะมีเรื่องของหุ่นยนต์การบินโลจิสติก
ครับ
ดิจิทัลการแพทย์นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นอุตสาหกรรมที่มันสอดรับกับพื้นที่ EEC ทั้งหมดเลย
ใช่
นะฮะหรือว่าที่เขาเรียกพื้นที่ EECI อ่ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขากำลังเริ่มดำเนินการนะครับซึ่งโครงการนี้เขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาในระบบสาธารณูปโภคเนี่ยประมาณสัก3ปีน่าจะเคลียร์น่าจะถึงว่าเรียบร้อยอ่ะใช้งานได้
ครับ ครับ คือมีการจัดระบบการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอย่างห้วยโป่งเนี่ยก็อยู่ติดกับมาบตาพุธ
อ่ะ ครับ อ่า ครับ
ซึ่งก็อยู่ติดกับ สนามบินอู่ตะเภา
ใช่
เป็นพื้นที่เชื่อมต่อกันนิดเดียว
เชื่อมต่อกัน
นะครับนี่ก็เรียกว่าเป็นการต่อยอดพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เรียกว่าชุดใหญ่
อืม อือฮึ
แน่นอนเกิดการสร้างงาน สร้างรายได้อีกเยอะแยะมากมายในพื้นที่
ใช่ครับ ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างเสร็จตามแผนนะก่อสร้าง3ปีเสร็จตู้ม
ครับ
ภายใน4ปีเขาว่าถูกเช่าหมด เราคิดดูโหแล้วมันจะเกิดอาชีพเกิดอะไรนั้นน่ะมันสะพัดเลยนะ
แป๊บเดียว คือตอนนี้ นักลงทุนเนี่ยรออย่างเดียว
อืม ครับ
รอว่าถ้าเกิดกฎหมายผ่านนู่นนี่นั่นระบบโครงสร้างพื้นฐานพร้อมเนี่ยพร้อมจะเข้ามาลงทุนในพื้นที่เลยแต่เน้นย้ำนะครับรัฐบาลเน้นย้ำเลยการลงทุนสมัยใหม่คืออุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่า ใช่ อ่า เป็นการลงทุนแบบ new normal
โอ้อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับเรื่องสาธารณสุขเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่รัฐบาลนั้นให้ความใส่ใจกับสุขภาพของพี่น้องประชาชน
<laughs> ครับ อืม ใช่ ซึ่งจากประเด็นที่เราพูดมาเนี่ยครับล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์
ครับ ครับ
ท่านนายกก็ลง EEC ด้วย
คุณไปมาเนี่ย
ครับแล้วก็พานักลงทุนมานั่งพูดคุยกัน
ครับ
มันมี2 step มันจะมี step ที่คุยกันในห้องประชุม
ครับ
คุยกัน2วงนะ
ครับสองวงเลยนะ
2วงใหญ่เลย 2วงใหญ่มีทั้งนักลงทุนทั้งในส่วนของภาครัฐเพราะว่ามันจะมีการพัฒนาพื้นที่ที่มันเชื่อมโยงทั้งภาคตะวันออกภาคตะวันตกด้วย
ครับ
รวมถึงเคยได้ข่าวไหมฮะที่ว่าจะมีสะพานเชื่อมอ่ะ จากภาคตะวันออกอ่ะ ไปทางเกือบถึงภาคใต้อ่ะตัดอ่าวไทยอ่ะ
อ๋อ
เอออันเนี้ย
คือมีการพูดถึงกันเหมือนกัน
มีการพูดถึงเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่เรียกยังไงคือมันจะเป็นการพัฒนาระบบโลจิสติกทั้งหมดอะ
ครับ ครับ
ทั้งหมดของไม่ใช่ของภาคตะวันออกของ EEC นะคือมันเป็นของทั้งประเทศเลย
ครับ
โอ้ถ้าจะทำได้เนี่ยมันเชื่อมโยงในหลายๆภาคหลายๆส่วน
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการรับมอบเจ้ารถไฟฟ้า
โมโนเรล
โมโนเร
ขบวนแรกสองขบวนแรกเนาะ
ล ขบวนแรกสองขบวนแรกสายสีชมพูนะฮะจากแครายมามีนบุรีแล้วก็สายสีเหลืองนะครับจากลาดพร้าวไปสำโรง
อ่า ครับ ครับ ครับ
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนรถไฟที่เป็น feeder
อืม
feeder ก็คือเป็นระบบขนส่งระบบรอง
ครับ
รองก็คือ จะเป็นหน่วยที่จะเอาคนที่อยู่ตามแนวเนี่ยรายรอบเพราะเราสังเกตดูนะครับว่าแนวที่ผมบอกเนี่ยแครายเนี่ยมาถึงมีนบุรีมาเป็นรอบนอก
อืม ครับ อ่า
นะสำโรงจากสำโรง มาในส่วนของลาดพร้าวมันก็เป็นรอบนอกกรุงเทพ
ครับ
เขาก็จะขนคนนี่แหละครับ
อืม
ขนคนเพื่อที่จะเข้าไปนั่งพวก MRT ต่อรถใต้ดินรถบนบกใช่เชื่อมต่อ
คือจะเชื่อมต่อ อ่า คือ MRT กับรถBTS อ่ะอันนี้มันเป็นวงใน
วงในถูก
อันนี้คือวงนอกนะครับ
ใช่
เมื่อประมาณปีที่แล้วผมไปแถวแถวแครายก็เห็นเขาสร้าง
ฮะ
รางอ่ะเกือบเสร็จแล้ว
อ่าใช่แล้วลักษณะของรางที่เขาสร้างเนี่ย
ครับ
น่าจะประหยัดไปประมาณเกือบ200-300 ล้านเลยนะ
ครับ
เพราะว่าขนาดของเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ย
อืม อืม
มันจะแตกต่างจากเจ้ารถไฟฟ้า BTS กับ MRT อย่างที่เห็นนะ
อันนี้จะเพียวๆหน่อยนะเพียวๆหน่อยนะ
ใช่ มันจะเพียวหน่อยมันใช้รางเดียว
ครับ
แต่ถามว่าข้อเสียมันมีไหมมันก็มีนะ
อืม
มันจะมีเพราะว่ามันใช้ยางมันใช้ระบบยางในการที่แบบเกาะกับรางไปด้วย
อ่า ครับ
รางยางมันอาจจะสึกง่ายหน่อยแต่ระบบ
ครับ
maintenance ไม่น่าเป็นห่วงเขาก็ต้องมีการดูแลอยู่แล้วใช่
สุดยอดคืออาจจะต้องเปลี่ยนยางบ่อยหน่อยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการจราจรนะครับนี่
ใช่ ครับ ใช่ ถูก แล้วบริษัทที่รับทำเนี่ยที่เป็นผู้รับเหมาก็เป็นบริษัทจากฝรั่งเศสเป็นยักษ์ใหญ่1
ครับ
ใน 2ของโลก นะครับ
คือผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเลย
ผู้เชี่ยวชาญผมชื่อมันจะออกแนวฝรั่งเศสฝรั่งเศสหน่อย
สำเนียงได้ไหม
บอมเบอร์ดิเอออะไรประมาณเนี้ยฮะ <laughs> ประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็อี
โอเคโอเค พอรู้เรื่อง
<laughs> กบริษัทหนึ่งจะเป็นของญี่ปุ่น
ครับ
ไอฮิตาชิ
ฮิตาชิ
อันนี้เป็นยักษ์ใหญ่สองเจ้า
โอ้อันนี้เป็นยักษ์ใหญ่นะยักษ์ใหญ่ครับ
เจ้าคนนี้ก็อันนี้ก็ยักษ์ใหญ่
ครับ
ของบอมบาร์ดิเออร์เนี่ยที่อเมริกาก็ใช้
ครับ
ที่สิงคโปร์ก็ใช้
โหนี่คือระดับโลกนะ
นะฮะ ใช่ใช่นะครับแล้วแต่ของมาเลก็มีนะแต่มาเลก็ทำเองนะ
อ๋อ
แต่เป็นบริษัทเล็กๆยังไม่ใหญ่มาเลทำใช้เอง
ครับ แล้วคุณอ๊อฟเดินเข้าไปในรถไฟฟ้าด้วยนี่
โอ้โห
เป็นไง
ก็โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าภายในเนี่ยก็มีสิ่งที่ เหมาะสมในที่นี้หมายความว่าในหากเกิดเหตุหรืออะไรพวกนี้มันก็จะมี
ระบบความปลอดภัย
ความปลอดภัยแต่อันเนี้ยมันเป็นการ
โอ้
ยังไงไม่มีคนขับอ่ะ
ครับ
เขาใช้คน control หมดเลยคอมพิวเตอร์ในการ
คอมพิวเตอร์เหรอ
control จากศูนย์แต่เราก็สามารถสื่อสารกับคนที่นั่งอยู่ที่ศูนย์กลางได้นะ
อ๋อ ครับ เอาแล้วอย่างรถ BTS ที่เรานั่งทุกวันนี้มีคนขับไหม
เออ เขามันก็มันมีคนประจำอยู่ไง
อ๋อ
จะมีอยู่ด้านหน้ามีคนประจำอยู่นะ
เลยเออผมไม่เคยสังเกตนะ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เออ
แล้วก็ในส่วนของเจ้าสองคันนี้
ครับ
นะครับรู้สึกว่า รวมทั้งหมดที่เขาจะส่งมาเนี่ยน่าจะประมาณ 42 คัน
ก็คือเอามาต่อกันเป็นขบวนขบวนใช่ไหมฮะ
เขาถือว่าเป็นขบวนหนึ่งเลย
ครับอ๋อแยกสายเลย
ขบวนหนึ่ง ขบวนหนึ่งประมาณ 4ตู้
ครับ อ๋อ
ในระยะแรกนะครับระยะแรกประมาณ4ตู้นะครับก็จะเป็นของทางสายสีชมพูเนี่ยประมาณ42 ส่วนสายสีเหลืองเนี่ย30
ครับ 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 โอ
เขาจะแบ่ง้กันไปก่อนคือเขาจะพยายามให้ขนคนได้เป็นชั่วโมงเลยนะ
คือมีความถี่ในการรอรอบไม่ต้องรอนานนะครับ
มีความถี่ ใช่ครับใช่เพราะว่า ชั่วโมงหนึ่งเขาตั้งว่าจะให้บริการเนี่ย4ตู้นะให้บริการได้ประมาณ
ครับ
1,600 คน
ครับ
โดยประมาณ
คือไปนอกเมืองไปชานเมืองนะครับไปทางอะไรอะนครปฐมเมืองกาญทางนั้นก็ไปได้ใช่ไหมตรงใช่ไหม
ใช่ ใช่ อย่างนั้นสบายเลยแล้วก็จะมีจุดจอดรถจอดอ่ะ
ครับ
หมายถึงว่าสมมติเราจะเข้ากรุงเทพนะเราอยู่ภาคตะวันออกนะครับเราไปจอดมีนบุรีเลย
ครับ อ่า
จอดมีนบุรีเสร็จปั๊บ เราก็เอารถจอดทิ้งไว้นั่งรถไฟฟ้าเข้าไปเลย
จอดปั๊บ สบายเลย
จะข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้ไปแครายก็ได้
ซุ่มเงียบเลย
ไปสำโรงก็ได้
ไร้ร่องรอยด้วย
ใช่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในการยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับใช้ได้แน่นอนในปี
ไม่มีใครรู้ด้วย
64 เดือนตุลาคม
คือ64เนี่ยเปิดบางส่วน
บางส่วน
เต็มระบบปี 65ชุดใหญ่
65 ใช่
ชัยภูมิเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกนิมิตหมายที่ดีอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับ
นะครับ ครับผม ใช่วันนี้ครับหมดเวลาครับของ NBT Central Talk นะครับในสัปดาห์หน้านะครับจะมีประเด็นอะไรก็ต้องติดตามชมกันนะครับแล้วก็ต้องย้ำกันไว้นะครับว่าในช่วงนี้นะครับ การจะตกยังไงก็การจะตกถึงแม้จะดูเงียบๆจะสงบแล้วนะครับการจะตกนะครับเพราะว่ามันมาได้เสมอเชื้อโรคมันอยู่ใกล้ๆตัวเราตลอดนะครับครับวันนี้เราสองคนครับพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่ อืม ครับ สวัสดีครับ